ส่วนมากครับ
ค่ะ
ถ้าคนที่มีเงินก็จะมีความกังวล เป็นอัตโนมัติเลยนะ เวลามีใครเข้ามาว่าเข้ามาเพราะอะไร เข้ามาเพราะจริงใจไหม
นั่นเริ่มลดทอนความสุขลงแล้วนะ
ใช่
มันมีความ
กว่าจะหาคนที่จริงใจได้จริง ๆ อ่ะ
ความสุขจากการไม่มีเงินค่ะ เพื่อนๆมองออกไหมคะว่าไม่มีเงินเราจะมีความสุขได้ยังไง พี่พอ
เอาจริง ๆ ก็ไม่ค่อยน่าจะเป็นไปได้เนาะ ความสุขจากการไม่มีเงินเนี่ย
ในยุคนี้นะคะ ไม่มีเงินความสุขยิ่งโอ้โห มอง <laughs> มองภาพยังไง
อะ แต่มันก็มีมุมที่เราจะได้มองเห็นว่า
อ่า
เออ ถ้าเราไม่มีเงิน มันก็จะได้เรียกว่าได้เสพความสุขแบบนี้ ตอนที่ไม่มีเงินน่ะ มันจะเป็นโอกาสที่เราจะได้เจอมิตรภาพดีๆ ชีวิตที่มันสัมผัสถึงความจริงใจได้ง่าย ซึ่งพอเรามีเงินน่ะ มันแยกไม่ออกนะครับ มันแยกไม่ออกจริง ๆ ว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เขาต้องการอะไรกันแน่ บางทีจะอยู่ในความสงสัย สงสัย สงสัย มุมเนี้ย คนที่มีเงินจะไม่สามารถ เอ่อ เรียกว่าเสพความสุขนั้นได้ มันจะมีความระแวง ส่วนมากครับ
ค่ะ
ถ้าคนที่มีเงินก็จะมีความกังวล เป็นอัตโนมัติเลยนะ เวลามีใครเข้ามาว่าเข้ามาเพราะอะไร เข้ามาเพราะจริงใจไหม
นั่นเริ่มลดทอนความสุขลงแล้วนะ
ใช่
มันมีความ
กว่าจะหาคนที่จริงใจได้จริง ๆ อ่ะ มันเหมือนกับมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เข้ามาหาประโยชน์จากเราไหมนะ
เพื่อที่จะรู้ ซึ่งมันไม่ง่าย เปรียบเทียบกับคนที่ไม่มีเงิน แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีเงินไปตลอดกาลนานแล้ว <laughs> คือสมมติจังหวะที่เราไม่มีเงิน เราก็มีโอกาสจะได้นี่แหละ เห็นว่า เอ้ย ใครที่เข้ามา แล้วพอมันสัมผัสได้มันจะรู้สึกว่า เอ้ย ความจริงใจที่ได้รับ ความเอื้ออารีที่ได้รับที่มีต่อกัน
การแบบดูแล take care เราในมุมที่เขาไม่ต้องการอะไรจากเราอ่ะพูดง่ายๆไม่ต้องการจากเราคือตอนนี้เราพูดถึงความสุขจากการไม่มีเงินนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาเราไม่มีเงินเนี่ย เราอาจจะได้รู้ใจคนมากขึ้น
มุมเนี้ยเราจะได้ เราจะได้ประโยชน์จากมุมนี้
ใช่แต่อย่าเอาไปตัดสินใครเขานะคะ ว่าในยามที่เราไม่มีแล้วเขาไม่ช่วยไม่อะไร เพราะเราไม่รู้ว่าในมุมเขาอ่ะ เขาอยู่ในสถานะไหนใช่อันนี้เรากำลังแยกว่า
ใช่ อันนั้นคนละเรื่องกันอืมแต่อันนี้พูดถึงว่าเห็นง่ายกว่า
หาความสุขยังไงจากการที่เราไม่มีเงิน มันมีความสุขในมุมไหนบ้างใช่
มันมีมุมของมันแหละ อ่ะ เราเห็นอยู่ว่า เอ้ย มุมเนี้ยมันก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าง่ายต่อการที่เราสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือเห็นความจริงใจ
ใช่ อืม ค่ะ
เนาะ แต่ แต่อย่า แต่อย่าจนหรืออย่าไม่มีเงินไปตลอดอะไรแบบนั้น <laughs> สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกๆคนมีเงินเอาไว้ เพราะเงินเป็นเครื่องมือนะ เงิน เงินไม่ได้เป็นตัวผิดอย่างไร มีก็ได้ใช้ประโยชน์ แต่ว่าอย่าไปเป็นทาสของมัน ความสุขจากการไม่มีเงินอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่โดนใครปองร้าย สมมติว่าเรา เอ่อ รวยเนาะ เรามีเงินมากอย่างเงี้ย มันก็จะมีคนที่คอยที่จะเข้ามาทำร้ายทำลาย หรือว่าจะคดโกง ฉ้อโกง มีโอกาส ก็ต้องดูแลรักษาตรงนั้นแหละครับว่าเราจะสามารถที่จะจัดการได้อย่างไร เมื่อมีอย่างนั้นมันก็ต้องรับสภาพว่ามันมีความเสี่ยง
ใช่ ใช่ค่ะ
เอ่อ เมื่อมีความเสี่ยงนั้นโอกาสที่จะถูกทำร้ายมี สมมุติถ้ามีก็ไม่ต้องแสดงอย่างนั้น เวลาที่ไปพื้นที่เสี่ยงเราก็จะปลอดภัย
อืม
อ่า เราก็จะมีความสุขกับการที่ เฮ้ย เรา
รู้สึกปลอดภัยอืม
ปลอดภัยใช่
ๆ ไม่เป็นเป้าสายตาของมิจฉาชีพ <chuckles>
<chuckles> ถูก ๆ ๆ ๆ แต่พอเราติดว่า เฮ้ย เราจะต้องดูมีเงิน มันก็บาง บางเรื่องบางวาระ บางโอกาส มันก็ไม่ควรจะไปยึดติดว่าจะต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันไม่ปลอดภัย หรืออย่างคนบินไปต่างประเทศปัจจุบันนี้หลายประเทศมากที่มีการโจรกรรม แต่พอเรายึดติดอะว่าเราจะต้องดูมีเงิน มันก็ไม่ปลอดภัยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าเรามีเงินแล้วเราใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นได้ เราก็แค่เลือกว่า
อืม
เวลานี้ อ่า เราต้องแต่งประมาณนี้เพื่อเข้าสังคมหรืออะไร แต่เวลานี้ เฮ้ย แบบนี้ปลอดภัยกว่า
เอาจริง ๆ นะคะ เอาให้แค่พอดี อยู่ในกาลเทศะ สถานที่ กลุ่มคน ส อะไรที่เราจะไปดีลอะไรต่าง ๆ นะคะ แต่เรา เรา พี่ก้อยและพี่พอลก็เชื่อว่า ความสุขจากการไม่มีเงินมันมีอีกหลายมุมมาก
อา เดี๋ยวลองแบ่งปันกัน
ใช่ค่ะ
ครับ ความคิดเห็นดีๆ มักมีอยู่ในคอมเมนต์ครับ
ร่วมแบ่งปันสุขที่เห็นต่างหรือเห็นเหมือนกันได้นะคะ
ครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ
ให้เราเห็นประโยชน์ในการทำคลิปต่อ ๆ ไปด้วยนะคะ